นางเอกดังโดนด่าเละใส่ชุดว่ายน้ำ ล่าสุดตอบแล้วทำเอาเงิบทั้งโซเชียล เป็นนักแสดงสาวที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี เพราะเธอเข้าวงการมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว สำหรับซูเจียว หรือที่แฟนๆรู้จักกันดีในชื่อ โจเสี่ยวตี้ ลูกชายตัวแสบของโจฉิงฉือ จากภาพยนตร์ชื่อดังเรื่อง เจ ซี เจ็ด คนเล็กเล่นของใหญ่ซึ่งก่อนหน้านี้ซูเจียวเธอก็ได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเอง สวมใส่ชุดว่ายน้ำทูพีซสีฟ้า และสวยแซ่บ ปัจจุบันโตเป็นสาวอายุ ยี่สิบห้า ปีแล้ว หลังจากที่ภาพชุดว่ายน้ำถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นและล่าสุดวันนี้ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาเจียวก็ได้ออกมาตอบดราม่าที่เกิดขึ้นว่า นี่มันปี สองพันยี่สิบสาม แล้วไม่ใช่เรื่องปกติหรอที่ผู้หญิงจะใส่ชุดว่ายน้ำ ฉันชอบรูปร่างของตัวเองมาก ไม่ดีกว่าหรอที่จะเปิดเผยทุกๆด้านให้ทุกคนได้รับรู้